ยา นะมันไม่เกี่ยวหรอกครับนะที่ซื้อรถใหม่มาหรือซื้อรถมือสองมาแล้วจะต้องแต่งทุกคัน
อืม
นะเบิ้งอย่างเส้นสองคันนี้
อืม
แต่งไม่แต่งไม่เกี่ยว
อืม
ถ้าไม่ผ่อนค่างวดธนาคารเขาก็ยึดเหมือนเดิม
เออ
<laughs> โอเคไหม
เฉียบ
<laughs> จะแต่งสุดหรือไม่แต่งหรือจะขับเดิมๆเดิมๆแบบนี้ทั้งสองคันถ้าคุณไม่ผ่อนธนาคารเขาก็ยึดเหมือนเดิม
เออ
ไม่เกี่ยวว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง <laughs> โอเคนะ
อืม
นะคือจะค้นเฮาละ ไม่เกี่ยวว่าจะแต่งหรือไม่แต่งก็เอากันคือเก่า
เออ
โอเคป่ะ
แนวมีแห้งเนาะ
เอาครับพี่น้องอัปเดตรถคันใหม่แพ็คคู่ นะ ไอ้ดำหนึ่งคัน
ครับ
ถ้ามีอีกหนึ่งคันก็เป็นไอ้ดำสองคัน <laughs> เป็นไอ้แฟร์เป็นไอ้ดำสามคัน
ครับ ถ้ามีอีกหนึ่งคัน ไอ้ดำสามคัน
ไอ้ตอง
ไอ้ตอง
ดำ
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าเบิ้ล
เบิ้ล
เบิ้ลสอง
ถ้ามีสี่คันเป็นอะไรพี่
สี่กัน
สี่คัน
เมื่อกี้ได้ยินปุ๊บกล้ามขากูขึ้นเลย เอาให้น้องเขาเรื่องเขาเล่านะถอดแว่นก่อนมองไม่เห็น มีคนมาถามซื้อหลายคนแล้ว แต่ว่าไม่ขาย
ครับ
เพราะว่าร้านเขาเลิกผลิตไปแล้ว
อ๋อ
เหลือแค่อันเดียวนะ X-SERIES ปี21นะรถเดิมๆซึ่งไม่เคยแต่ง
ครับ
นะก็เลยเอามาให้ดูก็เลยบอกว่ามันไม่เกี่ยวว่าเดิมหรือแต่งมันไม่เกี่ยวว่ารถคุณจะแต่งสุดหรือไม่สุดมันไม่เกี่ยวว่ารถคุณจะแต่งกี่ล้านแต่มันเกี่ยวที่ว่าจะเดิมหรือแต่งถ้าคุณไม่ผ่อนไฟแนนซ์เขาก็ยึดหมด
อืม ยึดเหมือนเดิม
เขาไม่ได้ดูหรอกว่ามึงแต่งมาเท่าไหร่ <laughs> โอเคไหม ลืมอะไรก็ลืมได้
ครับ
แต่อย่าลืมจ่ายค่างวด
อ่า
งวดแรกก็พอว่า
ครับงวดที่สอง
เข้า งวดที่สองก็พอโอเค
เอองวดที่สาม
นะ งวดที่สามเข้าไปงวดที่แปดงวดที่เก้าเข้าไปงวดที่10อะไรก็เกินไป
<laughs> เขายึดตั้งแต่งวดที่สี่แล้วพี่
โอเค
โอ้
อันนี้จงใจหนีแล้วจะไม่10 งวดกันแล้วนะ
เออ 10 งวดนี้คือหนีแล้วพี่ โดนคดีความอีกพี่
หมอนับเดิมมันครับรถสวยๆครับ20,000โล
อืม
นะรถพวกนี้ นะใหม่ๆทั้งนั้นใหม่น้อยๆนี่ครับให้ดู
อืม
นะขนาดเดิมๆยังถูกยึด
อืม
เพราะอะไร
อืม
เพราะไม่จ่ายค่างวด นะเพราะฉะนั้นออกรถมาพี่น้องก็ทำมาหากินนี่ไอ้สอนไอ้เสียมสอนไปหลายๆคลิปนะบ่จำเป็นดอกว่าจะต้องโก้จะต้องหรู นะ เขาจะต้องออกมาแล้วเขาจะต้องพามันไปตลอดรอดฟัง
ครับ
นะนี่แหละเวลาออกมักโก้มักหรูเวลามาอยู่กับเขาแท้ๆเป็นตั้งไหนบัดนี้
เป็นยังไง
ค่างวดบ่พอ
อ่า
มันโก้มันหรูบ่บัดนี้เจ้าของกินรถอยากรถกระบะส่งเป็นจังซี่เลยพี่น้องนะอย่าใส่ชีวิตเกินกำลังเจ้าของ
เมียนแล้ว
นะให้เบิ่ง กำลังเจ้าของว่าเจ้าของรายได้เท่าไหร่นะเจ้าของใส่เงินเปลืองขนาดไหนแต่ละเดือนแล้วมันเหลือพอที่จะผ่อนบ่ขัดมันคำนวณมาแล้วบวกลบคูณหารไปแล้วมันไปบ่รอดอย่าฝืนเจ้าของครับพี่น้องมันเกินกำลัง
อืม อย่าบืนเนาะ
อย่าจะไปหนาไง เกินอย่าไปหนาไงคือยังมูอย่าไปหนาไงคือยังคนข้างบ้าน
อืม อืม
อย่าไปหนาไงคือยังคนลังคนบ้านอื่นเขาปล่อยเงินกู้เขามีตังเขาก็หนาไงได้เขาก็มีตังได้ไอ้เฮ้ายังเป็นลูกจ้างเงินเดือน12,000อย่าให้มันเกินกำลังเจ้าของ
อืม แม่นครับ
โอเคป่ะ
แม่น
เอาไม่รับเงินทั้งนั้นแหละ
บ่ อันนี้ไมล์8,000
8,000 โลอ่ะ
ครับ อันนี้ไมล์20,000
20,000อันนี้8,000 โล
ครับ
ป้าดดูดิกระบะไรเนอร์งามๆนะ
อืม แถมข้าวกล่องให้พร้อม
รถคันนี้รถนักร้องนะ
อิหยังรถนักร้อง อิหยังรถนักร้อง
ดูหลังกระบะดิ
ครับ
ดอกคูณเสียงแคน <laughs> ฮะ
เออ เข้าท่า เข้าท่า
คืน
เออ
นี่แหละเดิมๆก็ยึดได้ ไม่เกี่ยวหรอกคุณจะแต่งสุดหรือแต่งไม่สุดเอาดูเลยครับพี่น้อง ใหม่ๆนั่นแหละ
อืม
ลืมอะไรก็ลืมได้
อืม
แต่อย่าลืมจ่ายค่างวดรถ
อืม
ถ้าลืมจ่ายค่างวดเลยถึงกับขั้นต้องยกรถเลยนะครับพี่น้อง
อา
นะลืมจ่ายน้ำมันเครื่องก็แค่นะใช้งานยาวๆเครื่องก็จะมีปัญหาลืมเติมน้ำมันก็แค่น้ำมันหมดแต่ถ้าลืมจ่ายค่างวดเขายกรถไปเลยนะ
ยกเลย
โอเคไหม
เฮ้ย ตาแม่นเนาะ
แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ลืมส่วนมากตั้งใจครับ
ตั้งใจ ตั้งใจ บ่ได้ตั้งใจหรอกครับอ้าย มันบ่มีตังค์เนาะ
ปั่นสล็อตอยู่
เออ
กะว่าปั่นสล็อตได้คืนนี้แหละจะจ่าย
อืม
พอได้มาแล้ว1,000เอ้ยเดี๋ยวต้องปั่นอีกคืนนี้อาจจะได้อีกเป็นหมื่นก็ได้
เติม เออ
ปั่นไม่ได้อีก10,000เฮ้ยต้องปั่นอีกคืนนี้อาจจะปิดงวดรถเลยอาจจะได้ 4-5 แสน
เออ เออ
รอบนี้ก็ขายให้ขายหน้าทีเนี่ย
<chuckles>
เมียนบอก
แม่นแหล้ว
สวยงาม นี่8,000 โลป่ะเลย
ครับ 8,000 โล
กดใหม่เลย อ้าวจบ0 บาทกลับค่างวดเท่าไหร่7,500 8,500
7,500
7,500 บาท1 ปีแรกปีที่2ผ่อน 10,000 ปีที่3ปล่อยยึด
ปีที่ 3 ปี <chuckles> ปีที่
แฮ่
4
ปีที่3ถ้าคุณอยากได้คันใหม่เอามาเทิร์นกับไอ้เสียมได้
ครับ อา
บอกอย่างนั้นดิ
เออ
ปีที่4ถ้าคุณจะขายคุณเหลือเงินกลับบ้าน
เออ
ปีที่5นะอยากได้อีกคันมาหาไอ้เดี๋ยวจัดให้อีกโอเคไหม
อืม <chuckles>
อ้าวจบ0 บาททั้งคู่ 8,000 โล 20,000 โล จะเดิมหรือแต่งถ้าคุณไม่ผ่อนก็ยึดเหมือนกันนะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดในทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊ปขับ6ล้อขับ10ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านทุกอาชีพฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว นี่แหละคือการออกรถมันคือเรื่องง่ายใครๆก็อยากขายใครๆก็อยากได้ค่าคอม แต่การที่คุณจะพาไปตลอดรอดฝั่งอันนี้
อืม
คือนรกคือชีวิตจริง
อืม
เราจะต้องสู้นะไม่มีใครสอนคุณได้นอกจากตัวคุณเอง นอกจากคุณต้องทำตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นเซลล์นะหรือเจ้าของธุรกิจหรืออะไรเขาก็ดูแลก่อนที่เพราะเขาอยากได้ค่าคอมเขาอยากขายเขาอยากได้ตังค์เขาก็ดูแลแค่คุณนะอยู่
ตอนออก
นะ อยู่ในที่ในการทำสัญญาหรือการในการ เป็นลูกค้า แต่ถ้าคุณออกไปแล้วคุณต้องดูแลตัวเอง นะใช่ไหม
ใช่
อย่างดีเต็นท์บางเต็นท์เขาดีหน่อยเขาก็ดูแลหลังการขายนะดูแลลูกค้า แต่เขาไม่ได้ดูแลค่างวดให้คุณอันนี้ฟังไว้ด้วย
อืม
<laughs> โอเคไหม
แม่นละแม่นละ
ไอ้พังเกียร์พังบางเต็นท์เขาก็ดูแลให้ แต่ว่าการซื้อรถเราก็ดูที่การรับประกันหลังขาย แต่ไม่ใช่ให้เขาดูแลค่างวด อันนั้นเขาไม่ดูแล้วตัวคุณจะต้องเป็นคนดู เพราะคุณเป็นคนขับ โอเคไหม
โอเค
มาฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนไปเดียววิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งนะหน้าอย่างงี้คนหล่อคนเดิมคนนี้
อืมคนเดิมคนดี มีเวลาให้ ว่ายน้ำเป็น
เอา ยาวไปแล้วจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอตหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสมครับ
แชร์ไปวัยรุ่นเก่า